สวัสดีครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าการทำ Split Test เนี่ยมันเป็นการทดลองที่ไม่ค่อยถูกต้องมากนักนะครับ การทดลองที่ถูกต้องนะครับเพื่อหาค่า ซี ที อาร์ นะครับว่าเอ๊ะโฆษณา wording แบบไหนถึงทำให้ ซี ที อาร์ สูงนะครับ มีจำนวนคลิกมากนะครับ คุณต้องทำการทดลองทั้งหมด สิบหก การทดลองนะครับในเวลาเดียวกัน ครับ ในฟีเจอร์ของ Google AdWords เนี่ยมันมี ฟีเจอร์ตัวหนึ่งก็คือ Ad Variation นะครับ คุณสามารถที่จะใส่โฆษณารูปแบบโฆษณา wording ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ สั่งรันนะครับ ทาง Google เนี่ยมันก็จะสุ่มขึ้นมาทีละโฆษณา นะครับ เท่าๆกัน จากนั้นเนี่ยคุณก็เอาจำนวนคลิกเนี่ย ไป ตัดสินใจนะครับว่าโฆษณาแบบไหนนะครับที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะครับ แต่ถ้าเป็น Split Test เนี่ยอย่างตัวอย่างนี้เป็นการทำ Split Test แบบหนึ่งนะครับ ผม ทำการเปลี่ยนตัว description ยู อาร์ แอล นะครับลายที่สองเนี่ยจาก สามสิบ day เป็น สิบสี่ day แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ดูผลว่าเอ๊ะคลิกเป็นยังไง ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าทำการทดลองที่ผมแนะนำเนี่ย มันจะดูทั้ง สี่ตัวแปรนะครับ พร้อมๆกันนะครับ สี่ตัวแปรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบหก การทดลองในเวลาเดียวกันนะครับ สองกำลังสี่ก็คือ สิบหก นะครับ มาลองดูครับว่าหลักการเป็นยังไง ครับ ก็รูปร่างหน้าตาการทดลองนะครับเป็นอย่างนี้ผมได้ออกแบบไว้นะครับ แบ่งเป็นสี่ factor นะครับ factor A ก็คือ headline factor B ก็คือ description line ที่หนึ่ง factor C ก็คือ description line ที่สอง factor D ก็คือ display ยู อาร์ แอล นะครับ headline นะครับ factor A factor B นะครับ description line ที่หนึ่ง factor C นะครับ description line ที่สอง display ยู อาร์ แอล นะครับ เป็น factor D มีทั้งหมดสี่ factor นะครับ สี่ ปัจจัย สี่ ปัจจัยหลักนะครับ A เครื่องหมายลบนี่ก็คือ ข้อความ headline ของคุณนะครับ A เครื่องหมายบวกก็คือข้อความ headline ของคุณอีกข้อความหนึ่งนะครับ ที่คุณคิดว่า เอ๊ะ มันก็ดีเหมือนกันเนี่ย ในความรู้สึกของคุณนะครับ แต่คนที่จะตัดสินใจได้นะครับว่ามันดีหรือไม่ดีจะคลิกไม่ได้คลิกเนี่ยก็คือลูกค้านะครับ มันก็ลองรันเปรียบเทียบกันดูนะครับ Factor B ก็เหมือนกันครับ description นะครับ อาจจะเป็น benefit เป็นข้อความที่เป็น benefit ของสินค้านะครับ ข้อความหนึ่ง Factor B B B บวกก็เป็น benefit อีกข้อความหนึ่ง นะครับ ที่คิดว่าเอ๊ะมันก็ดีเหมือนกัน ก็เอามารันเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน display ยู อาร์ แอล มีผลทั้งนั้นครับพวกนี้ ก็เอามารันพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน แล้วก็ดูจำนวนคลิกนะครับ รันไปสักพักหนึ่งให้ทางระบบของ Google นะมัน stable ก็คืออมันโชว์โฆษณาทั้งหมด สิบหก โฆษณาเนี่ยมัน impression พอๆกันนะครับ แล้วเอาจำนวนคลิกที่ได้นะเอามาใส่ในนี้นะครับ ในตารางใน Excel ที่ผมได้เตรียมไว้ให้ จากนั้นระบบเนี่ยมันก็จะส่งข้อความเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปตัดสินใจในตาราง ANOVA นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ANOVA มันก็คือ Analysis of Variance มันเป็นเทอมสถิตินะครับ แต่ข้อมูลที่ตารางที่คุณจะดูเนี่ยมันง่ายมาก มันแค่เป็นตัวเลขนะครับ ดูแล้วตัดสินใจได้เลยว่าเฮ้ยข้อความที่เป็นโฆษณาแบบนี้เนี่ยดีที่สุดสำหรับเรานะครับ ก็เอาไปใช้งานต่อไปนะครับ ก็จะได้ข้อความโฆษณาที่ดีที่สุดนะครับ แค่นี้เอง โอเคครับ ขอบคุณครับ